สวัสดีค่ะเช้าวันอังคารค่ะ มีคนส่งไปทำงานนะคะวันนี้ จะถึงก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วก็จะแวะกินกาแฟก่อนค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆทางไปที่ทำงานนะคะ ฝนตก ตั้งแต่เมื่อวานนะคะ วันนี้ก็ยังตกอยู่เลย นี่ค่ะบรรยากาศในร้านนะคะต้องแวะกินกาแฟก่อน สวยงามมากค่ะ ความฝันของพิมพ์เลยนะคะ อยากมีร้านกาแฟ มีฮอดกล้วยด่างจ้ะ เดี๋ยวจะไปหาซื้อสักต้นดู กินกาแฟก่อนทำงานจ้ะเพื่อน ฝนก็ตกนะจ๊ะ หนาวก็หนาว ร้านสวยมากเลยเพื่อน ที่ทำงานของพิมพ์นะคะสองที่ ไม่ได้ไกลกันมากนะคะ ก็เสร็จจากตรงนี้แล้วก็เดินไปขึ้นรถไฟแล้วก็เดินไปทำงาน ที่อวชตา นี่ค่ะชีวิตในสวีเดนแต่ละวันนะคะ ตื่นเช้ามาก็ทำงาน เย็นมาก็ทำกับข้าวกินข้าวนอน เช้ามาก็เหมือนเดิมค่ะ ชีวิตวนเวียนแบบนี้ไม่มีอะไร ยิ่งหน้าหนาวนะคะ ยิ่งน่าเบื่อนะวันนี้นะคะ สงสัยปีนี้นะคะ ต้องซื้อเสื้อกันฝนละ ไม่เคยมีเสื้อกันฝนเลยค่ะ อยู่สวีเดนมาแปดปีแล้ว แต่อาทิตย์นี้นะคะ คิดว่าต้องมีเห็ดเยอะแน่ๆเลย ฝนตกขนาดเนี้ย เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วไปเก็บกันอะ เห็ดคายูวานมันกำลังขึ้น ตุ่มเล็กๆ ถ้าในในเขตแบบในเมืองอย่างสต็อกโฮล์มเนี่ยมันจะมาช้ากว่าเพื่อนนะคะ ถ้าเป็นทางใต้ก็จะขึ้นเร็วค่ะ ตกแรงมากๆเลย โชคดีมากที่ที่ทำงานฉันอยู่ใกล้ร้านกาแฟ กำลังต่อรถไฟนะคะ ไปทำงานอีกที่หนึ่ง ไปแล้วจ้ะ อ่ะลงรถไฟแล้วค่ะเพื่อนตอนนี้ก็เดินไปที่ทำงานนะคะที่สอง พิมพ์ทำตรงนั้นนะคะจนถึงสองทุ่ม ก็ ระยะทางจากรถไฟนะคะไปที่ทำงานก็เดินประมาณหนึ่งกิโลเมตรนะคะ ก็ไม่ไกลนะคะ ก็เดินประมาณห้านาทีสิบนาที ตอนนี้ก็ฝนตก เดี๋ยวหิมะตกก็ไม่ได้เดินนะคะขึ้นรถเมล์ไป สองป้ายค่ะถึง เดินไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวก็ถึงจ้ะ เพราะเปียกดอกเนาะฝน บัตรรถปีนี้ก็เก้าร้อยสามสิบแล้วจ้ะ ก็ ขึ้นมาทีหนึ่งก็เยอะอยู่ เจ็ดสิบโคนเลยจ้ะ แต่มันก็คุ้มนะ ที่แบบว่า เดือนหนึ่งเราสามารถเดินทางได้ตลอดไม่ว่ารถบัสรถไฟ เราเดินเราใช้บัตรได้ตลอดทั้งเดือนนะคะ ก็มันก็ยังถูกกว่ามีรถส่วนตัวนะคะ รถส่วนตัวคุณจะต้องเสียค่าจอดรถ เสียค่าโอ้ยน้ำมันรถอีกแต่ว่าเราเดินทางเนี่ยโดยไม่มีรถอ่ะ มันก็สะดวกแล้วก็ประหยัดอะค่ะ แต่ถามว่ามีรถแต่มันดีไหมมันก็ดีทั้งนั้นแหละค่ะแต่ถ้าเราไม่ไม่จำเป็นมันมันไม่จำเป็นเท่าสำหรับเราเราก็ไม่จำเป็นต้องมีก็ได้นะคะ แต่แล้วแต่คนคิดค่ะแต่สำหรับตัวพิมพ์เองอะ พิมพ์คิดว่ามันไม่จำเป็นนะคะพิมพ์ มันเดินขึ้นรถไฟรถบัสนี่มันสบายใจ คุณไม่ต้องจะต้องเติมน้ำมันไม่ต้องหาที่จอดไปจอดตรงไหนก็ต้องเสียเงินหมดนะคะที่เนี่ย เสียเงินทุกที่ค่ะไม่มีที่ไหนให้จอดฟรีสักทีนะคะ ต้องเสียเงินทุกอย่าง เงินเดือนเราก็ไม่ได้เยอะนะคะเงินเดือนทำความสะอาดมันก็ อาจจะค่ากินค่าอยู่นะคะส่งกลับบ้านนะคะ ให้ลูกให้เต้าให้พ่อให้แม่นะคะ สำหรับบางคนที่อยู่จะต้องเสียค่าเช่านะคะค่าเช่าบ้านนู่นนี่นั่นค่ากินอะไรอีกนะคะ มันก็ลำบากนะคะชีวิตคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ จะบอกว่าพิมพ์เป็นคนที่ รู้จักหาเงิน เอาง่ายๆเป็นคนขยันนะคะไม่อยู่เฉยไม่ชอบอยู่เฉยนะคะ อันไหนหยิบได้หยิบอันไหนทำได้ทำอันไหนขายได้ขายนะคะ จะไม่ยอมให้ตัวเองอยู่เฉย จะไม่ยอมให้ตัวเองอด มันไม่มีใครหรอกค่ะพี่น้องในโลกใบนี้ ที่มันยอมให้ท้องตัวเองหิว โดยที่ไม่ทำอะไรเลย มันไม่มีหรอกค่ะ แต่มันอยู่ที่ว่า ความสามารถของแต่ละคนว่าจะทำอะไรนะคะ แต่สำหรับพิมพ์คงไม่ยืมนะคะ พิมพ์ขายได้ กำไรร้อยสองร้อยนะคะ ก็ซื้อไข่ซื้อข้าวไปนะคะ อยู่ได้เป็นอาทิตย์นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องกินหรูอยู่แพงนะคะ ไม่กินร้านอาหารไม่กินอะไรนะคะ แล้วแต่บ้างบางเวลานะคะ มีเงินก็ไปแวะมั่งนะคะ เอ่อเพื่อนๆคะ เมื่อกี้กับเพื่อนที่ทำงานนะคะ เพื่อนคนหนึ่งกับถึงเกือบถึงขิดค่ะ <laughs> เอ็นแก้วติดคอ